สวัสดีครับ
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ข่าวเย็นในช่วงนี้แหล่งข่าวเล่ามา Special นะครับอยู่กับเราสองคนเช่นเดิมพี่เป๊ปซี่เสริมสุขและผมอาร์มพงศธรนะครับวันนี้มีหลากหลายเรื่องราวต้องมาพูดคุยกับท่านผู้ชมนะครับทั้งเรื่องของการปรับครม.วันนี้นักข่าวถามท่านนายกครับพี่เป๊ปซี่ท่านผู้ชมว่าเอ๊ะสรุปแล้วจะมีคนนอกไหมดูท่านนายกก็มีอารมณ์พอสมควรเหมือนกันนะฮะเพราะท่านก็บอกว่าท่านก็พูดไปหลายรอบแล้ววันนี้ท่านนายกจะว่ายังไงบ้างเดี๋ยวรอติดตามนะครับรวมถึงที่แฟนๆแหล่งข่าวเล่ามาก็ตามมาตลอดก็คือกรณีของการให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความว่าการตั้งสสรแก้รัฐธรรมนูญฉบับเนี่ยทำได้หรือไม่นะครับวันนี้ศาลมีการนัดประชุมกันมีมติออกมายังไงเดี๋ยวรอติดตามกันนะครับแต่ว่าเริ่มต้นเนี่ยเราจะไปกันที่ตัวเลขผู้ติดเชื้อรายวันที่วันนี้ทางสบคมีการแถลงนะครับท่านผู้ชมวันนี้สบคแถลงพบผู้ติดเชื้อรายใหม่
ครับ
54 ราย แบ่งเป็นผู้ป่วยจากระบบเฝ้าระวัง 36 ราย แล้วก็เป็นผู้ป่วย ที่ติดเชื้อเชิงรุกในชุมชนนะครับ 8 รายด้วยกัน วันนี้มีผู้เสียชีวิต 1 รายนะครับคราวนี้พอไปจำแนกเนี่ยพบว่าการค้นหาเชิงรุกในชุมชน 8 รายเนี่ยไปเจอที่สมุทรสาครทั้ง 8 รายเลยนะครับนี่ก็คือตัวเลขอัปเดตล่าสุดจากทางสบค แล้วก็มีรายงานเข้ามาด้วยพี่เป๊ปซี่ท่านผู้ชมครับบอกว่ามีนายตำรวจของสน.วังทองหลางติดโควิด -19 นะครับนายตำรวจท่านนี้ก็คือดาบตำรวจสมยศนวมเจริญชุดควบคุมฝูงชนสน.วังทองหลางพบว่าติดเชื้อโควิด -19 นะครับเรื่องนี้ได้รับการยืนยันจากพันตำรวจเอกเอกภพตันประยูนผู้กำกับการสน.วังทองหลางก็เปิดเผยว่าจากการตรวจสอบเนี่ยก็พบว่าดาบตำรวจสมยศเนี่ยติดโควิด -19 จริงนะครับซึ่งไทม์ไลน์ตามที่ท่านผู้ชมเห็นหน้าจอนี้เลยดาบตำรวจสมยศเนี่ยกลับไปที่อำเภอกระทุ่มแบน
ครับ
วันที่ 18 กุมภาพันธ์
ครับ
ไปเจอเพื่อนนะครับหลังจากนั้นก็กลับมาปฏิบัติหน้าที่ตามปกติและที่น่าสนใจก็คือ 28 กุมภาพันธ์เนี่ยนะฮะดาบตำรวจสมยศไปปฏิบัติหน้าที่ควบคุมฝูงชน ในการชุมนุมของม็อบรีเดมนั่นเองนะฮะนี่คือไทม์ไลน์น่าสนใจและพอวันที่ 2 มีนาคมเนี่ยมีเพื่อนของดาบตำรวจสมยศโทรมาบอกว่าติดเชื้อโควิดดาบตำรวจสมยศก็เลยต้องไปตรวจเชื้อและสุดท้ายก็พบว่าติดเชื้อ 3 มีนาคมนะครับนี่คือไทม์ไลน์คร่าวๆซึ่งเรื่องนี้ทางพลตำรวจโทภัคพงษ์พงษ์เพตราผู้บัญชาการตำรวจนครบาลท่านก็บอกว่าสั่งการให้มีการดำเนินการสอบสวนคนที่มีความเสี่ยงสูงทันทีนะครับใครที่รู้ตัวเสี่ยงสูงก็กักตัวไปรวมถึงสน.วังทองหลางเองก็มีการทำความสะอาดฆ่าเชื้อในสน.แล้วนะครับนี่ก็คือความคืบหน้าเรื่องของนายตำรวจที่ติดโควิดนั่นเองนะฮะและที่สำคัญคือทำหน้าที่ด้วย
คือไม่ ได้ติดจากม็อบนะ
ไม่ฮะ
เพราะไม่งั้นข่าวมาจะไปตกใจว่า ไปม็อบแล้วก็ติดจากม็อบหรือไปแพร่เชื้อในม็อบอะไรเนี่ยครับคือติดมาก่อน
ครับ อันนี้คือติดมาจาก ที่สมุทรสาครนะครับคราวนี้มาดูเรื่องของเพนกวินกันบ้างหรือว่าพริชชิวารักษ์นะฮะวันนี้เนี่ยทางคุณแม่ของเพนกวิน
อืม ครับ
ไปที่ศาลอาญาพี่เป๊ปซี่ท่านผู้ชมครับพยายามจะขอประกันตัวให้ศาลเนี่ยปล่อยตัวชั่วคราวเพนกวินไปครั้งนี้ครั้งที่4แล้วแต่ปรากฏว่าศาลไม่อนุญาตปล่อยตัวชั่วคราวเพนกวินนะครับพี่เป๊ปซี่
อืม
เพราะว่าศาลท่านก็บอกว่าก่อนหน้านี้คือศาลชั้นต้นก็บอกแล้วว่าไม่ให้ประกันตัว
ครับ
ทางครอบครัวทางทนายก็พยายามไปยื่นอุทธรณ์คำสั่งของศาล3ครั้งที่ผ่านมาศาลก็ไม่ให้ประกันตัวจนครั้งนี้ครั้งที่4ก็ยื่นวงเงินไปเพิ่มขึ้นแต่สุดท้ายศาลก็บอกว่าไม่ให้ประกันตัว
อืม อืม
นะฮะซึ่งศาลเนี่ยให้ความเห็นแบบนี้ครับว่าที่มีการร้องไปบอกว่าตัวของเพนกวินเนี่ยเจ็บป่วยมีโรคประจำตัวศาลก็บอกว่าอาการเจ็บป่วยเนี่ยไม่หนักถึงขนาดว่าต้องออกไปรักษาข้างนอก
ครับ
ศาลมองว่ารักษาในโรงพยาบาลของเรือนจำได้นะครับส่วนที่บอกว่าต้องไปเรียนไปศึกษาเนี่ยศาลก็มองว่ายังไม่มีข้อเท็จจริงขนาดว่าจะกระทบกับการเรียนอย่างชัดเจนร้ายแรงอะไร
อืม
หรือเรื่องการดูแลครอบครัวการประกอบอาชีพก็ยังไม่เห็นว่ามีอะไรเนี่ยร้ายแรงเพราะฉะนั้นก็ยืนยันคำสั่งเดิมก็คือไม่ให้ประกันตัวนั่นเองนะครับ
ประเด็นใหญ่ของเพนกวินเนี่ยก็น่าจะเป็นเรื่องของการชุมนุมนะครับ
ครับ
เพราะว่าถ้าเราดูในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยพอประกันตัวออกมาก็ยังไปเคลื่อนไหวในลักษณะอย่างเดียวกันคล้ายๆกันต่อเนื่องเนี่ยครับ
ก็กลับไปซ้ำอีก ครับ
แล้วครั้งนี้เองผมคิดว่าศาลก็คงวินิจฉัยในเรื่องที่เกิดขึ้นแต่ว่าในส่วนแม่ของเพนกวินเองคือมันไม่ได้อยู่ที่จำนวนเงิน
ครับ
ที่จะมาประกันนะครับมากเพิ่มขึ้นมากน้อยอะไรเงี้ยมันไม่ได้เกี่ยวตรงนั้นแต่อยู่ที่พฤติกรรม
ครับ
ของเพนกวินมากกว่าเพราะฉะนั้นแต่ว่าการที่จะร้องขอประกันเพิ่มในครั้งที่5ครั้งที่6ก็น่าจะเป็นไปได้แต่ว่าถ้าศาลไม่มี
ครับ
ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมนะครับที่จะทำให้เห็นเปลี่ยนแปลงการตัดสินใจเนี่ย
ครับ
ศาลก็คงยืนเหมือนเดิมเพราะว่าเพนกวินนั้นต้องบอกว่าเป็นดาราหน้าเวทีเคลื่อนไหวต่อเนื่องมาตลอดนะครับ
ครับศาลก็กลัวว่าถ้าปล่อยตัวไปแล้วจะไปก่อเหตุเดิมซ้ำอีกเนี่ยนะครับส่วนอีกหนึ่งคนที่ตอนนี้หลายคนก็จับตาอยู่คือแอมมี่นะฮะแอมมี่เมื่อวานนี้เรารายงานไปแล้วว่าตัวแอมมี่เองเนี่ยนะครับถูกควบคุมตัวแล้วก็ฝากขังไปแล้วนะฮะแต่ว่ามันมีข่าวแพร่สะพัดมาพี่เป๊ปซี่ท่านผู้ชมครับว่ามีคนที่ไปร่วมเหตุการณ์วันนั้นเนี่ยเป็นแฟนสาวของแอมมี่
ครับ
และแฟนสาวแอมมี่เนี่ยถูกจับกุมตัวได้แล้วที่สนามบินสุวรรณภูมิเมื่อคืนนี้ นะฮะข่าวออกมาแบบแพร่สะพัดเยอะมาก แต่ล่าสุดวันนี้เนี่ยทางตำรวจนครบาลออกมายืนยันแล้วนะครับว่ายังไม่มีการจับกุมตัวใครทั้งสิ้นรวมไปถึงข่าวลือที่บอกว่าจับแฟนสาวของแอมมี่ด้วยเนี่ยนะครับ
อันนี้ก็เห็นจากโซเชียลมีเดียนะเพราะว่าการแชร์ข่าวแล้วปล่อยข่าวกันก็ส่วนหนึ่งก็ต้องมาจากนักข่าวแหละ
ครับ
คือนักข่าวเนี่ยก็อาจจะบอกว่า แย่งกันนะเนาะ
อา
ในการนำเสนอนะครับเพราะว่ากรณีครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรก
ฮะ ให้รวดเร็ว ครับ
เคสแอมมี่นะครับถ้ากลับไปดูเนี่ยตอนนั้นก็บอกว่าจับได้แล้วที่โรงพยาบาลพระราม
อา
9แล้วก็ไปมาก็คือหลุดไป
ใช่ครับ
แล้วไปถูกจับคืนนั้นนะครับที่อยุธยา
ที่อยุธยาใช่ครับ
แล้ววันนี้ตั้งแต่ช่วงเช้ามาเนี่ยนะครับก็จะมีโซเชียลมีเดียก็พูดถึงลูกไม้คุณยานิสาวราลักษณ์พงษ์เนี่ยนะครับ
ครับ
ก็เป็นนิสิตรัฐศาสตร์ จบยัง
อืม
ก็เรียนรัฐศาสตร์อยู่นะครับเคยเรียนรัฐศาสตร์แล้วก็เป็นคนหนึ่งที่
ครับ
สนิทสนมก็คงเป็นเพื่อนสนิทของแอมมี่เนี่ย
ครับอืม
แล้วก็เมื่อวานนี้ก็มีข่าวว่าจะหนีจะขึ้นเครื่องบินไปญี่ปุ่นข่าวเข้ามาว่าอย่างนั้นแล้วก็จับได้ที่สนามบินสุวรรณภูมิก็ยืนยันล่าสุดนะครับยังควบคุมตัวไม่ได้ครับ
ครับ อืม ใช่ครับ
แล้วก็คุณลูกไม้เนี่ยก็เป็นหนึ่งในผู้ต้องสงสัยที่อยู่ในเหตุการณ์นะครับเพราะว่าถ้าดูจากคลิป
ครับ
ในวันเกิดเหตุนะครับที่มีคนถ่ายที่หน้าในภาพนี้นะครับ
เนี่ยคลิปเนี่ย
คลิปเนี่ยครับก็จะเห็นว่านอกจากในส่วนของแอมมี่แล้วเนี่ยก็จะมีสุภาพสตรีเนี่ยอยู่ด้วย
ครับ แอมมี่ อืมครับ
ก็มีการคาดเดาว่าสุภาพสตรีท่านนี้นะครับ
ครับ
น่าจะเป็นลูกไม้ และในส่วนของแอมมี่เนี่ยก็เห็นภาพตรงนี้แล้วแอมมี่ก็คงจำนนด้วยหลักฐาน
อืม ครับ
ก็ทำให้ออกมา
ก็ยอมรับไปแล้วอืม
รับสารภาพนะครับว่าเป็น คนที่อยู่เบื้องหลังในเรื่องนี้
ใช่ครับณตอนนี้ยืนยันว่ายังไม่มีการจับใครเพิ่มนะครับสำหรับในคดีนี้นะครับนี่คือความคืบหน้าที่นำมาอัปเดตกันนะครับแต่ว่าเราพักกันครู่เดียวช่วงหน้ากลับมาติดตามการเมืองร้อนๆกันหน่อยว่าด้วยเรื่องของการปรับครม.จะเป็นยังไงเดี๋ยวมาวิเคราะห์วิแคะเจาะลึกกันหน่อยนะครับช่วงหน้ากลับมาติดตามครับ
ครับ
มาทักทายแฟนๆทางออนไลน์คุณธรรมนูญบอกว่าให้พี่เป๊ปซี่ช่วยวิเคราะห์การเมืองนครศรีหน่อย
คุณธรรมนูญที่ภาคใต้นครเนี่ยนะตอนนี้พลังประชารัฐเนี่ยในภาคใต้เนี่ย ทะเลาะกันหนักหน่วงเลย
เหรอฮะ
อันนี้ก็เลยเป็นสาเหตุหนึ่งที่ก็ถูกมองว่าการเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยประชาธิปัตย์น่าจะรักษาที่นั่งตรงนั้นไว้ได้นะครับเพราะว่าในพลังประชารัฐภาคใต้เนี่ยคนที่มีบทบาทสำคัญมาตลอดเลยนี่นะครับคือผู้การชาติพันเอกสุชาติจันทรโชติกุลเนี่ยนะครับ
อ๋อ ครับ อืม ครับ
เป็นอดีตประธานยุทธศาสตร์ภาคใต้นะครับก็เป็นคนที่มีบทบาท สำคัญนะครับเป็นเพื่อนร่วมรุ่นกับพลเอกประยุทธ์เมื่อวานนี้ก็มาหานายกที่ทำเนียบ
อ๋อ
แต่ก็ไม่ได้มาต่อรองเรื่องตำแหน่งรัฐมนตรีอะไรนะครับเพราะว่าผู้การชาติเนี่ยเขาไม่ได้สไตล์อย่างนั้น
ครับ อืม
เป็นเพื่อนกันก็มีโอกาสเนี่ยครับก็ขึ้นมาเมื่อวานนี้เห็นบอกเป็นวันเกิดก็เลยไปเยี่ยมนายกซึ่งนายกนี่จะวันเกิดในสัปดาห์หน้า
ครับ
การเลือกตั้งที่นครเนี่ยนะครับน่าจะสูสี แล้วก็คนที่เป็นรับผิดชอบของพลังประชารัฐเนี่ยเขาเอาเลขาธิการพรรคไป
ครับ
ก็คือคุณอนุชานะครับ
คุณอนุชาอืม
แล้วก็มีผู้กองธรรมนัสเนี่ยลงไปสนับสนุนในเรื่องของเสบียงกลางอะไรเนี่ยครับ
ครับ
มันก็เลยเป็นอะไรที่ คนที่ติดตามสถานการณ์ตรงนั้นก็บอกว่าตัวบุคคลเนี่ย ไม่ลองกันตัวของพลังประชารัฐกับประชาธิปัตย์เนี่ยนะครับพลังประชารัฐต้องบอกว่าเด่นกว่า
อืม ครับ อา
เพราะเป็นอดีตนายอำเภอในพื้นที่
ครับ
ลงครั้งที่แล้วแพ้ในส่วนของคุณเทพไทยไป
อืม
4,500 นะครับ
ครับ
ในส่วนของพรรคเนี่ย ก็ประชาธิปัตย์เหนือกว่านิดๆ
ครับ
เพราะเป็นเจ้าของพื้นที่นะครับอยู่มานานเนี่ยครับแต่ว่าการบริหารจัดการเนี่ยและความไม่เป็นเอกภาพเนี่ยแล้วก็เอาคนจาก ภาคอื่นลงไปอะไรเงี้ยครับก็มองว่ามันอาจจะกระทบต่อผลการเลือกตั้งซึ่งครั้งนี้ในพื้นที่นะครับประชาธิปัตย์กับพลังประชารัฐนี่โอ้โห
อืม ครับ
ล่อกันนัวเนียครับขัดแย้งกันตะลุมบอลกัน
<laughs> ต้องใช้คำนี้ เออ
แล้วก็ ถ้าผม มองนะครับผมว่าประชาธิปัตย์น่าจะเบียด
ครับ
ชนะนะครับเพราะว่าลงไปแต่ว่าวันศุกร์นี้
อืม ครับ นี่วันศุกร์นี้
ลุงป้อมเนี่ยลงไป
แหมน่าสนใจ
ช่วยหาเสียงด้วย
ว่าลุงป้อมเนี่ยจะไปพลิกหรือเปล่าว่าทำให้ความนิยมของทางพลังประชารัฐเพิ่มขึ้นมาได้หรือเปล่าก็ต้องรอติดตามกันนะครับว่าศุกร์นี้ท่านก็จะลงไปหาเสียงด้วยเนี่ยนะครับ
ครับ อันนี้ก็วิเคราะห์ประมาณนี้ครับ
เดี๋ยวพักเบรกกลับมาเนี่ยก็มาวิเคราะห์เรื่องของปรับครม.กันต่อนะครับตอนนี้เดี๋ยวรอติดตามทางหน้าจอ NEW18 นะครับ กลับมาติดตามแหล่งข่าวเล่ามา Special ด้วยกันต่อนะครับกลับมาช่วงนี้คอการเมืองห้ามพลาดว่าด้วยเรื่องของการปรับครม.คือตอนนี้ค่อนข้างชัดเจนแล้วว่าเป็นการปรับเล็กเนี่ยนะฮะแต่ก็ยังคงรอคอยความชัดเจนจากท่านนายกอยู่ว่าสรุปแล้วเนี่ยโผครม.ประยุทธ์ 2/3 จะออกมาเมื่อไหร่ยังไงนะฮะซึ่งวันนี้เองเราจะมาวิเคราะห์กันต่อพี่เป๊ปซี่ท่านผู้ชมครับว่าใครจะขึ้นมาแทนที่ตรงไหนแล้วใครสลับมายังไงคือตอนนี้มันมีหลายสูตรมากพี่เป๊ปซี่ฮะ
ใช่ครับใช่ครับแต่นี้พอนายกวันนี้พูดชัดเจนเนี่ยนะครับไม่มีคนนอกเนี่ยก็แสดงว่าสองรัฐมนตรีที่ว่างเนี่ยจะต้องมีการขยับเข้ามานะครับ
ครับ ครับ ครับ
ในส่วนของสมาชิกพลังประชารัฐละ อย่างที่เคยมองว่าคุณพีรพันธ์
สารีรัฐวิภาคครับ
สาลีรัฐวิภาคเนี่ยนะครับ ที่หลายคนบอกว่าโอ้เหมาะสมท่านนี้นี่เหมาะสมเลยถ้ามาเป็น
กับกระทรวงศึกษาใช่ไหมฮะ
ศึกษาเนี่ยนะครับแต่ว่าผมคุยกับแหล่งข่าวเล่ามาที่เป็นฝ่ายความมั่นคง
<laughs> ครับ
ทำงานกับนายกเนี่ยครับก็บอกว่าเนี่ยอาจารย์พีรพันธ์จริงๆแล้วเนี่ยก็รับงานทำงานให้กับทางนายกเนี่ยหลายเรื่อง
เป็นไงบ้างฮะ ท่านเป็นที่ปรึกษานายกอยู่นะตอนนี้
ทำงานให้หลายเรื่องเลยด้านความมั่นคงอะไรเนี่ยครับเพราะฉะนั้นถ้ามาเนี่ยมันก็จะกระทบเพราะฉะนั้น
ครับ อ๋อกับงาน
ประเด็นพีรพันธ์มาเป็นศึกษาแล้วครับ
ครับ
ก็ตัดไปได้แล้วนายกวันนี้ก็ย้ำไม่มีคนนอกเลยเดี๋ยวไปฟังเสียงนายกครับ
ครับ
ประสานงานกับหัวหน้าพรรคร่วมมาแล้ว นะผมก็ได้ติดต่อประสานงานกับหัวหน้าพรรคร่วมมาแล้วขอให้เร่งส่งรายชื่อขึ้นมาให้ผม นะก็คิดว่าคงจะทำให้แล้วเสร็จ ในขั้นตอนเพื่อนำไปสู่กระบวนการทางเอกสารทางธุรการนะครับให้เร็วภายในมีนาคมนี้นะครับแล้วก็ขอ พระราชทาน พระราชโอกาส ให้เข้าเฝ้าถวายสัตย์นะก็หยุดได้แหละนะ ใครจะเป็นอะไรต่างๆก็ตามขึ้นอยู่กับหัวหน้าพรรคเขาเสนอขึ้นมาแล้วผมเป็นคนที่เลือก นะ ก็คงไม่มีปัญหาอะไรนะเป็นการปรับคงไม่มากนักหรอกนะ พูดไปหลายครั้งแล้วนะฮะ เรื่องของพรรคเรื่องของโควต้าพรรคก็ จะเสนอใครขึ้นมาก็ในกรอบของเขาอะ ไม่มีคนนอกอ่ะจบไป
แม่คำว่าไม่มีคนนอกเนี่ยชัดเจน
แหม แต่ถ้าวิเคราะห์ภาษากายวันนี้ดูท่านนายกดูไม่ค่อย อารมณ์ไม่ค่อยบ่จอยเท่าไหร่แล้ว
คือนายกนี่จะหงุดหงิดตลอด
ครับ
ท่านก็เป็นเอกลักษณ์ของท่านนะ
ครับ
เพราะว่าเวลานักข่าวถามแล้วไม่ค่อยเข้าหูหรือหงุดหงิดเนี่ย
<chuckles>
เหมือนกับบอกเอ๊ะพวกเธอนี่ไม่รู้ฟังเลยไง
<laughs> พูดกี่ครั้งแล้วทำไมไม่ฟัง <chuckles>
แต่ว่านายกเนี่ยก็ไม่เคยชัดเจนเหมือนวันนี้ไงอาม
ครับ
คือวันนี้ชัดเจนเลยว่าไม่มีคนนอกเพราะประเด็นที่ไปมองว่าจะมีคนนอกเนี่ยนะครับเพราะมองว่าในส่วนของกระทรวงศึกษาเนี่ยถ้าตัวบุคคลที่มีอยู่เนี่ยครับแล้วก็ถ้าเทียบกับคนนอกที่มีการพูดกันก่อนหน้านี้คือคุณพีรพันธ์เนี่ยนะครับก็เหมาะ
ไม่มีคนนอก ครับ ครับ
แต่ถ้ายืนยันว่าไม่มีคนนอกเนี่ยนะครับโอ้โหนี่
เหมาะกับการเป็นศึกษา ครับ คราวนี้จะหาใครมาล่ะเนี่ยถ้าอย่างนั้น
ก็เลยวิเคราะห์กันครับตอนนี้ก็มองครับว่าถ้าไม่มีคนนอกเนี่ยคนที่จะไปนั่งศึกษาเนี่ยนะครับก็ต้องเป็นเบอร์หนึ่งเบอร์สองของพรรค
ครับ อ๋อ
ซึ่งเบอร์สองของพรรคเนี่ยก็เป็นใครครับก็ต้องเป็นเลขาพรรค
เลขาพรรค
เพราะปัจจุบันนี้คุณอนุชานาคาสายนะครับ
ครับ
ที่อยู่ในปีกของ รัฐมนตรีสาธารณสุขนะ
ประ จำสำนักนายก
คุณสมศักดิ์เทพสุทินเนี่ยครับก็คือเป็นกลุ่มการเมือง
อ๋อ ฮะ
ที่อยู่ตรงนั้นนะครับแล้วก็ดันมาเป็นเลขาธิการพรรคเนี่ย
คุณสมศักดิ์อยู่ยุติธรรมนะตอนนี้
ใช่ครับก็คือในกลุ่มของสามมิตรนี่มีทั้งก็คือก็ถือว่าเป็นกลุ่มหลัก
ครับ ครับ
ในส่วนของพลังประชารัฐนะครับแล้วคุณอนุชาเนี่ยมาเป็นรัฐมนตรีสำนักนายกเนี่ย ถ้าพูดถึงศักดิ์ศรีของการเป็นเลขาพรรค
ครับ
กับกระทรวงที่อยู่เนี่ยนะครับโอ้มันไม่ได้ แล้วพอมีคือพอมีตำแหน่งว่างเนี่ยนะครับหมายถึงว่าว่างสองที่
ครับ
จากการหลุดไปนะครับรัฐมนตรีศึกษาแล้วก็รัฐมนตรี DS เนี่ยแล้วไม่มีคนนอกเนี่ยนะครับ มันมองข้ามอนุชานี่ไม่ได้เลย
ไม่ได้เลย
เพราะคุณอนุชานี่เป็นรัฐมนตรีสำนักนายก
ครับ
เป็นเบอร์สองของพรรคอยู่สำนักนายกเนี่ย
ครับ
แหมศักดิ์ศรีทางการเมืองนี่มันไม่ได้นะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นตอนนี้ สื่อนักข่าวสายการเมืองเนี่ยก็มองกันว่าถ้าไม่มีคนนอกเนี่ยคุณอนุชาเนี่ยน่าจะขยับมานั่งศึกษาเองหรือไม่นะครับ
อืมครับอืม
อันนี้ก็เป็นประเด็นหนึ่งแต่ว่าคนนอกที่จะเข้ามาสองคนตอนนี้ก็พูดกันอยู่นะครับก็มีคุณชัยวุฒิธนาคมานุสรณ์
ครับ อืม
ซึ่งท่านนี้ก็เป็นอดีตสสสิงห์บุรีนะครับ
ครับ
คนที่สองจากขวานะครับแล้วก็ เป็นสสบัญชีรายชื่ออยู่
ครับ
แล้วก็ถือว่า ทางการศึกษาเองก็อันนี้จบวิศวะจุฬานะ
ก็ไม่ธรรมดานะครับ
ปริญญาโทนี่วิศวะจากอเมริกาครับ
ครับ
อีกท่านหนึ่งก็พูดถึงคุณตรีนุชเทียนทอง
อืม
คุณตรีนุชนี่ก็เป็นสสบัญชีรายชื่อ5 สมัย
เป็น อ๋อ
ก็เป็นหลานคุณสนอเทียนทอง
ครับ
ตอนนี้ก็พูดกันว่าสองท่านเนี่ยน่าจะเข้ามาในตำแหน่งที่ มีว่างสองที่นะครับ
อย่างคุณชัยวุฒินี่ถ้าดูจากการศึกษานี่น่าจะมา DES น่าจะเหมาะเหมือนกันนะครับ
ก็ คือในส่วนของคุณชัยวุฒิเนี่ย ก็มีการคาดการณ์อยู่ว่า DS เนี่ยใครจะไป
อา
เพราะตอนนี้ในช่วงที่ผ่านมานะครับหลังจากที่บอกไม่มีคนนอกนี่คุณอนุชาไปศึกษาเนี่ยครับ
ครับ
DS ตอนนี้ก็เก่งกันอยู่2คน
ครับ
คนหนึ่งในนั้นเนี่ยนะครับก็คือคุณอิทธิพลคุณปลื้ม
อืม
คุณอิทธิพลนี่ก็เป็นนักการเมืองในกลุ่มของฉลามชนในกลุ่มของที่
ครับ
ชลบุรีเนี่ยครับ
ใช่ครับ
ท่านก็ปัจจุบันอายุ 48 ก็จบนิติศาสตร์
ครับ
จุฬาลงกรณ์นะครับแล้วก็ประสบการณ์ทางการเมืองก็ถือว่าไม่ธรรมดานะครับ
อืม ครับ
คนนี้ก็ถูกมองว่าปัจจุบันเป็นรัฐมนตรีวัฒนธรรม
วัฒนธรรมใช่ครับ
แล้วก็พูดกันว่าอาจจะสลับไปจากวัฒนธรรมนั้นไปนั่ง DS หรือไม่นะครับ
อื ม
อีกคนหนึ่งที่วันนี้ผมได้ยินมาแต่ว่าก็คิดว่าไม่น่าจะเป็นคุณอธิรัตน์นะครับรัตนเศรษฐ์เนี่ย
ครับ
คุณอธิรัตน์นี่ปัจจุบันนี่ถือว่าหนุ่มน้อยสุด
อา
อายุ
ครับ
37 เป็นรัฐมนตรีช่วยคมนาคมอยู่นะครับ
อืม
แล้วก็เป็นบุตรชายของคุณวิรัตรัตนเศรษฐ์
ครับ
แล้วก็ อันนี้ก็จบในส่วนของรัฐศาสตร์นะครับ
ครับ
แล้วก็มีปริญญาโทปริญญาเอกแต่ว่าถ้าเทียบกับคุณอิทธิพลเนี่ยประสบการณ์ทางการเมืองชั้นเชิญเนี่ยคุณอิทธิพลเนี่ยน่าจะเหนือกว่า
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าคุณอิทธิพลนะครับจากรัฐมนตรีวัฒนธรรมไปนั่ง DS เนี่ย
อืม
สองคนที่เข้ามานะครับคุณชัยวุฒิหรือคุณตรีนุชเนี่ย
ครับ
คนใดคนหนึ่ง ต้องไปอยู่สำนักนายก
อา
และอีกคนหนึ่งนะครับก็ต้องมาที่ในส่วนของรัฐมนตรี ของ
วัฒนธรรมเนี่ย
วัฒนธรรม
ครับ
ก็มีการพูดถึงคุณตรีนุชนะครับอาจจะมานั่งวัฒนธรรมไหมอะไรตรงนี้ครับแล้วคุณตรีนุชนี่ประสบการณ์ทางการเมืองของทั้งหมดเลยนะครับถ้าไม่นับคุณอนุชาเนี่ยแกเป็นสส5
อื ม ครับ
สมัยเลยนะ แล้วก็เป็นหลานคุณสนอเทียนทองนะครับเพราะฉะนั้น
อืม อ้อนี่แหละ
ปรับเที่ยวนี้
ครับ
มาเข้าตำแหน่งรัฐมนตรีเนี่ยก็เป็นเรื่องที่เป็นไปได้นะครับ
ครับ
แต่ว่าอีกท่านหนึ่งอันนี้ผมมโนเองนะครับก็คือมองถึงคุณ อาจารย์ ไพบูลย์
อาจารย์ไพบูลย์นิติตะวัน
อาจารย์ไพบูลย์นี่
อยากให้มานั่งตำแหน่งไหนดีครับ
ฉันนี่เป็นรัฐมนตรีได้เลยถ้ามาอยู่สำนักนายกนะครับแต่ว่ากลุ่มการเมืองในพรรคเนี่ยนะครับคือถ้าจะมาเนี่ยนะครับปัจจัยเดียวเลย
อา ครับ คือ
คือพลเอก ประวิตรเนี่ย
อา
เห็นด้วยแล้วก็ดัน
ครับ
เพราะว่า ในส่วนของพรรคพลังประชารัฐก็บอกแล้วนะครับว่าครั้งนี้ให้เป็นการตัดสินใจเนี่ยของพลเอกประวิตรแต่เพียงผู้เดียว
ของบิ๊กป้อมแต่เพียงผู้เดียวใช่ฮะ
แล้วบทบาทของอาจารย์ไพบูลย์นี่ผมว่าโดดเด่นมากนะตลอดช่วงที่ผ่านมานะครับในเรื่องข้อกฎหมายเนี่ย
ครับ เรื่องกฎหมายใช่ฮะ
คือถ้าใจผมนี่แหมอยากให้มานั่งนะครับแต่ว่าใจของประวิตรนี่
ครับ
ไม่รู้ว่าคิดยังไงนะครับเพราะว่าข่าวที่ออกมาตอนนี้ก็คือคุณชัยวุฒิแล้วก็คุณตรีนุชครับ
ครับ
ที่จะเข้ามากับ2ตำแหน่งที่ว่างไปแล้วก็ขยับอนุชาไปศึกษาอิทธิพลกับปฏิรัตน์คนใดคนหนึ่ง
ครับ
จะขยับไปอยู่ DS แต่ดูแล้วดูประสบการณ์ดู บารมีทางการเมืองแล้วเนี่ยผมว่าคุณอิทธิพลนี่น่าจะไปนั่ง
ครับ
DS
เท่ากับว่าอย่างนี้เนี่ย3 ชอนี่ก็ไม่น่าจะเป็นไปได้แล้วทั้งผู้กองธรรมนัสก็ดีอาจารย์แหม่มนฤมลก็ดีรวมถึงคุณสันติพร้อมพัฒน์ก็ดี
เพราะมันขยับเล็กไงอาม
ครับ
พอมันขยับเล็กเนี่ยนะครับจะขยับขึ้นเนี่ยมันก็ คือมันต้องมันเขย่าใหญ่เพราะก่อนหน้านี้เนี่ย พลเอกประยุทธ์เคยบอกใช่ไหมว่าก็พิจารณาอยู่แต่ว่าถ้ามันเขย่าใหญ่เนี่ยนะครับแล้วมันไปจัด
ครับ
โควต้ากันหน่อยกับพรรคร่วมเนี่ยโอ้โหวุ่นวายเลยซึ่งตอนนี้นิ่งหมดแล้วพรรคใครพรรคมัน
ครับ
ในส่วนของประชาธิปัตย์นี่
ครับ
คาดว่าหลังการเลือกตั้งทั่วไปและการเลือกตั้งซ่อม
เลือกตั้งซ่อมที่นครศรีครับ
ที่นครวันอาทิตย์นี้นะครับสัปดาห์หน้าเนี่ยน่าจะส่งชื่อได้ก็คือพรรคเนี่ยคงจะมีมติมีการเรียกประชุมกรรมการบริหารแล้วก็ลงมติกันในส่วนของสสภาคใต้นะครับ 3-4 คน
ครับ
ว่าใครที่เหมาะสมที่จะมาเป็นรัฐมนตรีช่วยคมนาคมแทนคุณถาวรเสนเนียมนะครับ
ครับ
ก็มีทั้งคุณนิพิษ อินทรสมบัตินะครับคุณชินวรบุญยเกียรติแล้วก็คุณสาธิตวงศ์หนองเตย
ครับ
แล้วก็อาจจะมีคุณเจียราชสีมาอีกคนหนึ่งก็ต้องไปตามดูในสัปดาห์หน้าครับแล้วปลายสัปดาห์เนี่ยผมว่าน่าจะจบ
ครับ
ไม่ถึงปลายเดือนนะเพราะว่ามันปรับเล็กนี่อาม
ใช่ใช่ฮะ
ปรับเล็กนี่มันไม่ควรจะใช้เวลา มากมายอะไรนะครับ
ครับก็เดี๋ยวรอติดตามดูว่าการตัดสินใจของท่านนายกเนี่ยจะมาตามสูตรนี้ที่เราวิเคราะห์กันหรือเปล่าหรืออาจจะมีม้ามืดอย่างคุณไพบูลย์มาหรือเปล่าตามที่พี่เป๊ปมีการร้องขอ
ไพบูลย์นี่ไม่มีสื่อไหนวิเคราะห์อย่างนั้นนะครับแต่ว่า
มีที่นี่ที่เดียว
แต่เราก็มองว่าแก
ครับ
ชั้นอาจารย์นี่แกได้ไง แล้วประสบการณ์ทางการเมืองหลายเรื่องนะครับแกโดดเด่นมากในเรื่องข้อกฎหมายเนี่ย
ลองดู ครับ เผื่อท่านบิ๊กป้อมดูแหล่งข่าวเล่ามาอยู่อาจจะเปลี่ยนใจก็ได้เดี๋ยวรอติดตามนะครับคราวนี้มาว่าด้วยเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญกันต่อท่านผู้ชมครับเพราะว่าเมื่อวานนี้เนี่ยศาลก็มีการขอความเห็นจาก4ผู้เชี่ยวชาญไปแล้วนำโดยอาจารย์มีชัยฤชุพันธ์เรื่องการแก้รัฐธรรมนูญนะครับมาวันนี้ศาลก็มีการประชุมนะครับแล้วก็มีมติร่วมกันออกมาแล้วว่า
ครับ ครับ
11 มีนาคมนี้
วันพฤหัสหน้า
จะมีการ
วันพฤหัสหน้า
ลงมติกันเนี่ยนะฮะ
ครับ
ทั้งเรื่องของญัตติของรัฐสภาด้วยแล้วก็น่าจะเป็นคำร้องของคุณเรืองไกรแล้วก็ดร.ณัฐพรด้วยใช่ไหมฮะ
คือในคำสั่งศาลที่ออกมาเนี่ยนะครับในใบแถลงการเนี่ยไม่ได้พูดถึงอาจารย์ณัฐพรกับอาจารย์กับคุณเรืองไกร
อ๋อกับคุณเรืองไกร
พูดแต่เรื่องของคำร้องนะครับในส่วนของที่รัฐสภาเนี่ยนะครับส่งมาให้วินิจฉัยในประเด็นที่ว่าอำนาจของรัฐสภาในการแก้รัฐธรรมนูญนะครับ
ครับ รัฐสภาเนี่ย ครับ
ซึ่งเมื่อวานนี้ในส่วนของพรรคเพื่อไทยเนี่ยในพรรคฝ่ายค้านนะครับมีการทำเอกสาร7แผ่น
ครับ อืม
มาให้ศาลรัฐธรรมนูญ
ส่งความเห็นไปเหมือนกัน
สรุปก็ยืนยันว่าในส่วนของรัฐสภาเนี่ย
ครับ
มีอำนาจในการที่จะแก้ไขรัฐธรรมนูญ
แก้ อืม
ซึ่งประเด็นแก้ไขรัฐธรรมนูญนี่ผมว่ามันไม่ได้เป็นข้อสงสัยนะ
ครับ
มันแก้ได้ครับ
มันแก้ได้
แต่ปัญหาคือว่ามันจะแก้แบบไหน เพราะว่าในรัฐธรรมนูญปี 2560 เนี่ยนะครับ
ครับ
ในมาตรา 256 เนี่ยไม่ได้มีข้อกำหนดให้อำนาจในการตั้ง
อืม สสรอืม
สสร แล้วก็ร่างรัฐธรรมนูญทั้งฉบับใหม่นะครับ
ครับ
ซึ่งประเด็นเนี่ยเป็นประเด็นที่พรรคเพื่อไทยก็หยิบมาบอกว่าเนี่ยมาตรา 256 ไม่ได้เขียนไว้ว่าต้องตั้งสสรเมื่อไม่เขียนเนี่ยมันก็สามารถที่จะตั้งสสร
อืม อื
แล้วก็ร่างรัฐธรรมนูญทั้งฉบับได้
ม ครับ
ประเด็นนี้นะครับมันประเด็นที่มีความเห็นที่แตกต่างเพราะว่า กฎหมายรัฐธรรมนูญเนี่ยเป็นกฎหมายมหาชน
ครับ
เมื่อไม่เขียนไว้ไม่ให้อำนาจไว้เนี่ยนะครับก็หมายความว่ามันกระทำไม่ได้ก็เหมือนกับตอนที่เราเคยพูดกันถึงเรื่องของการยุบพรรคอนาคตใหม่นะครับ
ทำไม่ได้อืม พรรคอนาคตใหม่ในตอนนั้น
แล้วก็กฎหมายพรบพรรคการเมืองเนี่ย
ครับ
ไม่ได้ห้ามในเรื่องการกู้เงิน
อืม
แล้วคุณปิยบุตรก็มาพูดบอกว่าเนี่ยกฎหมายไม่ห้ามเนี่ย
ครับ
มันกู้ได้ไม่มีปัญหานะครับ
อืม
แล้วศาลรัฐธรรมนูญก็ชี้ว่าการกู้เงินเนี่ยไม่ได้
ครับ
นะครับกู้กัน191ล้านแล้วผลที่เกิดขึ้นก็คือมันมีอัตราดอกเบี้ยที่เกิดจากการคิดดอกเบี้ยราคาถูกเนี่ยนะครับมันก็เป็นประโยชน์อื่นใด
อา
ตามพรบพรรคการเมือง
ครับ
ที่ศาลรัฐธรรมนูญก็มองว่าไอ้ประโยชน์อื่นใดที่ว่านี่นะครับมันจะเข้าข่ายในเรื่องนำไปสู่การยุบพรรคเพราะฉะนั้นในประเด็นของรัฐธรรมนูญนี่ก็ต้องดูครับในวันที่วันพฤหัส
อืม 11
สัปดาห์หน้านะครับ
มีนาคมครับ
ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยจะวินิจฉัยเหมือนปี 2555 หรือไม่
55 อืมน่าสนใจนะครับเรื่องของห้วงเวลาเนี่ย 11 มีนาคมพฤหัสบดีเนี่ยศาลก็จะมีคำวินิจฉัยออกมาส่วนทางรัฐสภาเนี่ยประมาณสัก
ครับ
17-18 มีนาคมจะมีวาระที่3ของการพิจารณาเนี่ย
ครับ แต่ว่ายังไม่ได้ออกพระราชกฤษฎีกาเนาะก็คงรอละอาม
อาฮะ คงต้องรอก่อนรอศาลวินิจฉัย
คงต้องรอว่าวันที่ 11 เนี่ย
ครับ
ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยยังไงนะครับถ้าวินิจฉัยว่าไม่ได้นี่ตั้งสสรไม่ได้นี่
อืม ก็คือจบเลย
จบข่าวเลยครับ
ครับ
ผ่านวาระ2แล้วก็จบเลยแล้วเหตุการณ์เนี่ยเหมือนปี
ครับ
2555 เลยครับ
อืมไปเลย
จบวาระ2แล้วไปต่อไม่ได้เพราะแก้รัฐธรรมนูญในลักษณะนี้เนี่ยรัฐธรรมนูญไม่ให้อำนาจในการทำอย่างนี้ได้ครับ
ครับ อืม ครับเดี๋ยวรอติดตามกันต่อไปนะครับหมดเวลาของแหล่งข่าวเล่ามา Special ในช่วงเย็นแล้วนะครับเดี๋ยวรอติดตามช่วงค่ำกันต่อตอนนี้เราสองคนพร้อมทีมงานลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ